บทกลอนสดุดีพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ในวาระสมัย ได้บรรจบ ขอน้อมนบ ด้วยบทกลอน อัก กษรสี่ ถวายณ เบื้องบาท พระภูมิ เนื่องในปี มหามงคล ปวงประชา ด้วยพระราชการกิจ อันยิ่งใหญ่ พระมหา กษัตริย์ไทยหนัก แม่นดังแผ่น ผ่า เสียสละ พระองค์ทรง พัฒนา ตลอด70 พรรษา อันยาวนาน ยาก จะหา กษัตริย์ใด ไหน เทียม ได้ พระบารมี ยิ่ง ใหญ่ แผ่ ไพศาล พระ ดำริ ล้ำค่า สุดประมาณ พระ ประทานแก่คนไทย ทั่วทุกแดน ครองแผ่นดิน โดยธรรม ทรง นำชาติ โดยความรู้ความสามารถยิ่งเหลือแสน เกินสรรถ้อย สดุดี ใด ดังแม่น ร้อยใจแทนมาลัย ไทย ทุกนาม พระคือมิ่งขวัญดวงใจ ไทยทั้งชาติ นำรัฐ ราช พัฒนา ประชาสยาม ต่างแซ่สองสดุดี ทุกเขต คาม ขนานามสมเด็จพ่อ ขอส่ง พระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้า พระพุทธเจ้า นายเล็ง สุขยานุดิษฐ์ จิตอาสาพระราชทาน ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ แกนนำทำความดีสนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยตำรวจเอกสถิตคำแก้ว รองสารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธรตำบลเทนมี สนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ท่านผู้ใหญ่สุคนเย็นแย้ม ผู้ใหญ่หมู่2สนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง คุณปริยาทัศน์สุวรรณพัฒน์สมาชิกอบต.หมู่3ตำบลเทนมี สนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง สังกัดกระทรวงการคลัง สวัสดีครับ